ชีวิตคนจนพลัดบ้านเมืองมา พลัดพรากพี่ปานา คนบากหน้าทำมา กิน เป็นลูกกำพร้า ห้องมาน้ำตาไหลลิ้นหลังสู่ฟ้าก้มหน้าสู่ดินงานทั้งสิ้นก็ทำเรื่อยไป
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ความหาฝังใจอะไรเรื่อยมา คิดอยากจัดงานวิวาห์
ถ้าเข้าไปในช่องผมเด้อ
ยิ่งที่ข้า จับตามัน
เข้าไปในช่องผมพอพยายาม
หมาย
ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง
เห็นใจเถิดน้องจะครองหักจนวันตายขอเข้าห่วมวิวาห์คู่ใจ ชีวิตมาลายไม่ขอลืมนาง เสียงคำครวญหวยหวนขึ้นมาเป็นเสียงของลูกกำพร้า ห้องมาเพื่อฝากความหวัง จิตใจจดจ่อ อยากขอเป็นผู้เคียงข้างหวังว่าแม่นวลนางได้ฟังแล้วจงเอ็นดู ให้ขอวิงวอนฝากเป็นเพลงมา ยิ่งได้ความเมตตาชายกำพร้าจะขออุ้มชู
เปิดตัวแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ
จะขอตอบแทน ทั้งกายและใจ มีอยู่ เถิดทูลยิ่งที่เอ็นดู จะขอเถิดชูอยู่ย่องนางเดียว ครับพี่น้องขอกราบสวัสดีเม็ดบอแคนแฟนบอลำ แม่ป้าพ่อลุงเอาอา สุขุสุขคนที่เสียเวลาอยู่เสียเวลานอนวันนี้มาฟังร้องฟังลำเนาะ เสียงคำครวญห้อยหวนขึ้นมาเป็นเสียงของลูกกำพร้า ห้องมาเพื่อฝากความหวัง จิตใจจดจ่อ อยากขอเป็นผู้เคียงข้างหวังว่าแม่นวลนางได้ฟังแล้วจงเอ็นดู ให้ขอวิงวอนฝากเป็นเพลงมา ยิ่งได้ความเมตตาใจกำพร้าจะขออุ้มชู จะขอตอบแทน ทั้งกายและใจมีอยู่ เถิดทูลยิ่งพี่เอ็นดูจะขอเชิดชูอยู่ย่องนางเดียว คนจะงามงามน้ำใจใช้ใบหน้า คนจะสวยสวยจัญญาใช้ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช้อยู่นาน คนจะรวยรวยสินทานใช้บ้านโต เม่นจะมีผู้งูเต็มทุ่งกระตามสร้างพี่น้องท่านสอนตัวเองบ่ได้ไผสิยองเจ้าว่าดีพี่น้องเอ้ย เสียงตบมือสวดสวดให้ลูกหลานแน่พี่น้องขอบคุณเสียงตบมือผู้ใดตบมือให้ถือโคกโตโลดงวดสิมานี่ ผู้ใดบ่ตบเราจะถือจะเทือง ขี้ที่ <laughs> อ่าก่อนเดินสิบนิ้วของผู้ขาจักรพลน้อย ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์ผู้เป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ ต่อลงลงมากับขอกราบสวัสดีไปยังผู้นำบ่สิเป็นคุณพ่อกำนัน คุณพ่อพยาบาล ตลอดคณะกรรมการทุกกรรมทุกฝ่าย ที่ลืมบ่ได้อีหลีก็คือคณะเจ้าภาพศรัทธา ตลอดทางแขกที่เสียเวลาอยู่เสียเวลานอนวันนี้เจ้าภาพใหญ่เฮา คุณพ่อกาลีศรีล้วน พร้อมลูกเต่าลานเหรียญได้สั่งนับกระทำบุญเนาะมื้อนี้เนาะเป็นบุญกองบวชและก็บุญอ่าเทราพิเศษอีกหนึ่งกองเนาะกองบวชนำสองกอง เพื่อที่ส่วนกุศลให้แก่ อ่า พ่อใหญ่พ่อใหญ่แพงอินนา และก็แม่ใหญ่ท่องศรีอินนา และก็แม่ใหญ่คูณศรีล้วน ซึ่งสองสามคนนี้ละจากโลกนี้หนีจากโลกนี้ไปเพิ่งโลกหน้าไปบ่กลับรับบ่ตื่นฝืนบ่มีหนีบ่พ้นทุกคนนั่นต้องพบเห็นบ่มีไผหลีกเว้นหนีพ้นความตายบ่ว่าหญิงหรือชายต้องมาไล่ทั้งสิ้นอันชีวิตเท่านั้นบ่แม่นของมันเที่ยงเพียงเป็นของหลอกล่อลวงเล่นในชั่วคราวของสิยืนยาวมันบ่พันแปรปิ่นเปลี่ยนเพียงถนอมก่อตั้งบุญสร้างบ่ละเลิงมันเป็นมาแต่เปิงเข้าความดีเฮานั่นมันแกน นั่นมันแกน พี่น้องเอ๋ยเมื่อนี้เจ้าภาพศรัทธามีใจ ใสศรัทธา ได้รวมจิตรวมใจสร้างนาคกระทำบุญขึ้นมาซึ่ง เริ่มบ่ได้ คุณแม่ถนอมจิตโสวนาซึ่งโทรแก็บไปหาลูกหลาน หาผู้ขาจักรพลทางอำเภอกุฎพลและกวิสารประจันทรมาซอยการซอยงานเจ้าภาพเฮาในเด้อว่าสั่นอ่าอีพอกาลีนั่นล่ะว่าสั่นเพิ่นมาหาอ่ามาซอยการซอยงานในบุญกองบวชพี่น้องเศร้าบันพอกก็ดีอกดีใจพี่น้องบ่เคยได้
แต่ว่ายังคนก็พุ่นเด้
อ่าโดนเติมเนาะพี่น้องเคยได้มาลองมาเล่าให้พี่ให้น้องเขาฟังตั้งแต่
คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นำด้วยครับเด้อ
หัดเรียนล่ำ จนเท่าทุกมื้อนี้พี่น้องก็ยังสนับสนุน